โอกำลังจะไปขึ้นเรืออยู่ที่ท่าเรือแหลมแหลมอะไรนะบาลีไฮ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เลยต้องใส่เสื้อชูชีพก่อน เจอกันที่เกาะล้านค่ะ เดี๋ยวไปขึ้นรถกัน รถเขามารับแล้ว รถของรีสอร์ท วันนี้เราพักกันที่ Sweetbox ชาเย็นอยู่เนี่ย ข้างหน้าเขามีร้าน soulsweet ขายพวกแบบกาแฟอะไร น่ารักดี ในร้านเป็นหมีหมดเลย เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ในเกาะล้านนะคะ soulsweet คาราเมลปั่นมอคค่า อันนี้ชื่อเกาะอะไรเหรออาท่าหลุม
นวล
เกาะอะไรนะ
นวล
นวล เราอยู่ที่หาดตาแหวนนะคะ เป็นหาดที่ เหมือนมันจะสวยที่สุดนะ จริงๆ แต่ว่าคนเยอะมากๆเลยอ่ะ นี่จะชมวิว ตอนนี้เรามากันที่ร้าน maharak cafe นะคะ สรุปว่าเต็มอ่ะ นางพักแดดลำพาละ โอเค ตอนนี้เรากำลังนั่งกินอาหารเช้ากันนะคะ โอ้ยคืออากาศร้อนมากค่ะ แต่ว่าบนนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก เกาะล้านมีแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่เคยรู้ ดูซะ นี่ ตอนนี้แตนอยู่ที่ร้านไอเออที่ร้าน Love on Sea นะคะ เป็นร้านคาเฟ่อีกแล้วอ่ามีคนแย่งกาแฟกินซะงั้น ร้อนมากอ่ะ มากๆแต่ว่าแบบ ทานกิน
<laughs>
อืม ถึงเกาะล้านแล้ว เปล่า นี่คือจะกลับแล้ว เอาให้ทันหน่อยเออ จบทริปแล้วหวังว่าเพื่อนจะชอบวิดีโอนะ แล้วก็เจอกันใหม่ Travel in Style กับแตน WEARTOWORKSTYLE ครั้งหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ